Mahāsatipatthānasutta ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับอยู่ในหมู่ชาวชนกุรุ นิคมของหมู่ชาวชนกุรุ ชื่อกัมมาสธัมมะ ในกาลนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดังนี้ ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระเจ้าข้า ดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสพระพุทธภาษิตนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทางนี้เป็นทางสายเอก เพื่อความหมดจดวิเศษของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงซึ่งความโศกและความร่ำไร เพื่ออัสดงดับไปแห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุญายธรรม เพื่อกระทำพระนิพพานให้แจ้ง ทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ การตั้งสติไว้โดยแนบแน่นต่อเนื่องในอารมณ์กรรมฐาน สี่ประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นผู้ตามพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ ถอนความยินดีและยินร้ายในโลกออกเสียได้ ย่อมเป็นผู้ตามพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ ถอนความยินดีและยินร้ายในโลกออกเสียได้ ย่อมเป็นผู้ตามพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ ถอนความยินดีและยินร้ายในโลกออกเสียได้ ย่อมเป็นผู้ตามพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ ถอนความยินดีและยินร้ายในโลกออกเสียได้